มีชาวต่างชาติเขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะมาอยู่แถบอีสานในประเทศไทยครับ เขาก็โพสต์มาว่า อายุเข้าเลข 30 ปลายๆแล้ว อยู่ไทยมาได้ 10 ปีแล้วพูดไทยคล่องเลย เข้าใจวัฒนธรรมไทยดีด้วย ชอบอีสานมาตลอดก็ตั้งใจจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่แหละ หวังว่าอีกปี 2 ปีนะคงได้ทำตามฝัน อยากจะใช้ชีวิตในเมืองหลักๆ แต่ก็ยังลังเลระหว่างขอนแก่น โคราช อุบล คือไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทที่นั่นเลย อยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องหรูหราหรอก มีงบประมาณ 50,000 ต่อเดือน ไม่แน่ใจว่า 50,000 บาทไทยหรือว่า 50,000 ดอลลาร์ อยากจะได้ที่ไม่ไกลจากโรงพยาบาล ห้าง ร้านอาหารคาเฟ่เกินไป คืออยากจะอยู่ในเมืองเมืองหน่อยนึงนะ จะได้เข้าสังคมกับคนท้องถิ่นง่ายๆ แล้วก็อยากหาแฟนเป็นคนแถวนั้นด้วย มาแนวไหนวะเนี่ย เขาบอกว่าแนะนำเมืองไหนดี แล้วเขาก็มีวงเล็บนะเสริมท้ายบอกว่าไม่ได้ใส่อุดรไปด้วยเหตุผลบางอย่าง คืออาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกส่วนตัว เหมือนว่ามันมีฝรั่งเยอะเกินไปที่นั่นน่ะ บางคนก็กินเหล้าทั้งวัน อุดรคงจะเป็นเมืองยอดฮิตของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ในอีสานก็เลยไม่อยากไป เขาว่ามางี้เขาอยากจะอยู่อีสานรักอีสานมาก มีจังหวัดไหนแนะนำเขาบ้าง มีคนมาเสนอคนแรกบอกว่าแนะนำโคราชเลย มีตลาดกับห้างเยอะแยะ อาหารอร่อยแถมถูกด้วย ไปเขาใหญ่กับกรุงเทพก็ง่ายมาก เพราะว่ามีมอเตอร์เวย์ M6 คนต่อมาบอกอุดร 100% แล้วก็นั่งรถตู้ไปหนองคายวันหยุดสัปดาห์ไงล่ะ มีคนมาตอบกลับบอกก็เห็นด้วยกับอุดรนะ ไม่ใช่อุบล ที่นั่นน่ะใหญ่พอให้มีอะไรทำได้ครบครันเลย แต่ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ มีสวนสาธารณะ มีทะเลสาบ แถมยังมีถนนบาร์ฝรั่งให้หายคิดถึงด้วย อยู่ใกล้แม่น้ำโขงกับลาวนี่ก็เป็นข้อดีเลยแหละ ส่วนโคราชดูวุ่นวาย เสียงดังคนพลุกพล่าน ไม่ค่อยจะให้ความรู้สึกเหมือนเมืองเล็กๆที่น่าอยู่สักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบนั้นนะ ก็ลองไปอยู่แถวชานเมืองกรุงเทพไปเลย แบบว่ามีห้างก็จะได้เปรียบกว่าเยอะ ส่วนอุบลนี่ให้ความรู้สึกเหมือนสุดขอบโลกสำหรับผม สำหรับเขานะไม่ใช่ตัวผมนี้ เขาบอกว่าบรรยากาศดีเล็กๆน่ารัก โดดเดี่ยวอยู่มุมที่ไม่มีใครไปเอาหมายความว่ายังไง ส่วนขอนแก่นนี่ยังตัดสินใจไม่ได้เลย ตอนไปเที่ยวไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเมืองแวะพักระหว่างทาง แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเรื่องที่ว่าไม่อยากไปอุดรเพราะอะไร เขาบอกว่าฝรั่งเยอะใช่ไหมล่ะ ง่ายจะตายที่จะเลี่ยงพวกฝรั่งขี้นกนะ่ะ แค่หลีกเลี่ยงซอยสัมพันธ์กับบาร์ฝรั่ง ไม่ก็แถวๆชานเมืองก็พอแล้ว ถ้าเกิดไม่มีที่ไหนอยู่ในหัวเลยอุดรก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะหนองคายเงียบกว่าเยอะ ก่อนหน้านี้เคยอยู่อุดรมาหลายปี ก็จะมีอะไรบางอย่างอำนวยความสะดวกบ้างแหละ คนต่อมาบอกว่าถ้าอยากจะได้ที่สงบสงบไม่เครียด บุรีรัมย์เนี่ยน่าสนใจเลย มีสนามบินด้วย อีกหน่อยก็คงจะเป็นแนว international ไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่ต้องผ่านกรุงเทพ ที่พักก็ยังถูกอยู่ มันคนละเรื่องกันเลยคนที่นี่ก็ใจดีเป็นกันเอง ภูมิใจในบ้านเกิดเขามาก คนที่นั่นน่ะ เป็นเมืองที่ถูกลืมสำหรับคนที่ชอบความมันนี่อาจจะเงียบไปหน่อย คนต่อมาบอกว่าสำหรับผมนะอุดรเลย แต่ก็ต้องปรับตัวหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่ชอบดื่มเหล้า7วันต่อสัปดาห์วันละ12ชั่วโมงก็จะพบว่าไม่มีอะไรคุยกับคนส่วนใหญ่ที่นั่นสักเท่าไหร่ เหมือนจะบอกว่าคนที่นั่นชอบดื่มกันเหรอ เป็นเมืองที่ดีนะ แต่เต็มไปด้วยพวกขี้เมาต่างชาติ ฉันน่ะเคยไปกินข้าวตอน 10 โมงเช้า ฝรั่งหลายคนที่นั่นเริ่มตั้งวงเหล้ากันแล้ว อ๋อ สถานที่แถวๆนั้นจะเหมาะกับฝรั่งขี้เมาเหรอ คนอุดรว่าไง จริงไหมเนี่ย มีคนมาตอบกลับว่าที่นั่นคือย่าน CBD ด้วยแหละ ซึ่งส่วนใหญ่นะเขาไม่ค่อยไปไหนกันไกลกว่านั้นหรอก ฉันน่ะอยู่มา 8 ปีแล้ว อุดรธานีมีอะไรมากกว่าแค่ส่วนเล็กๆของเมืองนั้นเยอะแยะเลยนะ อีกคนก็มาตอบกลับบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ก็อย่างที่บอก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะไปไหนไกลกว่าแถวนี้กันเท่าไรเลย เพราะว่าอุดรนะมีอะไรดีๆอีกเยอะ แต่ก็นั่นแหละแหล่งรวมฝรั่ง คนต่อมาบอกโคราชเนี่ยก็ดีนะ มีห้างเยอะแยะ มีที่เที่ยวกลางคืนเพียบ คนก็ friendly เป็นเมืองทางผ่านก็มีข้อดีเหมือนกัน ข้อเสียอย่างเดียวที่นึกออกก็คือรถติดช่วงเทศกาลในเมืองโคราช แต่ถ้ามีรถก็อยู่สบายเลย ถ้าชอบเที่ยวที่อื่นนะก็มีสถานีขนส่งใหญ่ อาหารก็อร่อยด้วย ที่เนี่ยใช่ที่ที่แกอยากจะมาอยู่ไหม อันนี้ไม่รู้นะ คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือลองไปเที่ยวสัก 2-3 อาทิตย์ แล้วดูว่าชอบไหม คนต่อมาบอกครอบครัวเราน่ะมาจากอุดร แต่ไม่ค่อยชอบเมืองนี้เท่าไหร่ฉันน่ะ ขอนแก่นฉันน่าว่าน่าจะดีกว่าเยอะสนุกกว่าด้วย ถ้าเกิดชอบอะไรแนวเที่ยวกลางคืนแบบไทยๆ อุดรน่ะมีแต่บาร์เบียร์ฝรั่งแก่ๆ ถ้าชอบแนวๆนั้นนะ ส่วนโคราชมีเสน่ห์ คิดว่ากำลังไปได้สวยเลยแหละ พอรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกับกรุงเทพเสร็จก็คาดว่าน่าจะเสร็จปี 2029 น่าจะมีคนย้ายไปอยู่โคราชแล้ว ส่วนอุบลดูเงียบๆไปหน่อยตอนที่ไปเที่ยว แล้วก็เจอเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับหมาในซอยด้วย เอามาพูดได้ไง อันนี้มันอาจจะเกิดที่ไหนก็ได้ในไทยแหละเขาบอก แต่ก็มีบาร์ดีๆอยู่บ้าง อาหารก็อร่อย แต่ละคนก็นำเสนอจังหวัดที่ตัวเองอยู่ บางคนก็ไม่ได้ชอบจังหวัดที่ตัวเองอยู่สักเท่าไหร่หรอก แต่บังเอิญว่าครอบครัวคนไทยที่อยู่ที่นั่นอาจจะชอบ คนต่อมาบอกจริงๆก็ไม่ได้สนุกกับการใช้ชีวิตในโคราชเท่ากับในอุบลนะ อุบลมีสนามบินอยู่กลางเมือง ทำให้การเดินทางสะดวกมากกว่าโคราชที่ไม่มีสนามบิน นั่นแหละคือเหตุผลที่อุบลจะเติบโตได้ แต่ก็แค่ขนาดนึง เพราะว่าไม่สามารถจะสร้างตึกสูงๆได้ ฉันน่ะชอบแม่น้ำมูลที่เป็นจุดเด่นมากกว่า ส่วนในโคราชรู้สึกว่าขาดไปหน่อย คืออาจจะมีรูปปั้นท้าวสุรานารี แต่ฉันน่ะชอบธรรมชาติเป็นจุดเด่น มีคนสงสัยว่าอ้าวทำไมไม่มีตึกสูงๆคือกฎหมายผังเมืองเขียนไว้เหรอ เขาก็ตอบกลับว่า เขาบอกว่ามันจะไปรบกวนเครื่องบินตอนลงจอดสนามบินอยู่ใจกลางเมือง คนต่อมาบอกว่าฉันว่าโคราชนะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในอีสานเลยนะอีกหน่อยรถไฟความเร็วสูงก็จะมาถึงแล้วด้วย คนต่อมาบอกว่าอุดรช่วงหน้าร้อนนี่ไม่ไหวเลยนะสำหรับเรานะเมืองก็งั้นๆแหละรถก็ติดที่เที่ยวใกล้ๆก็จะมีหนองคายก็ดีแต่ว่านานๆไปก็เบื่อ จริงๆแล้วก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะได้อะไรนั่นแหละหลักๆที่ไม่ไหวคือเรื่องร้อนทีนี้ก็มีคนหนึ่งสงสัยบอกว่าเฮ้ยดูเหมือนพวกคุณจะเข้าใจว่าอุบลกับอุดรนี่สลับกันนะ มันคนละที่เลยพวกคุณรู้ใช่ไหมมีคนมาตอบกลับบอกว่าไม่นะมันก็เหมือนกันนั่นแหละก็เหมือนกับอิหร่านกับอิรัก คนต่อมาบอกเชียร์ขอนแก่น งบ 50K นี่ 50,000 อยู่แบบราชาได้เลยเมืองนี้เป็นแบบว่าโรงพยาบาลดีๆเพียบเหมาะกับการวางแผนเกษียณระยะยาวมีห้างมีคาเฟ่ให้ไปนั่งทำงานหา connection เพียบแถมผู้คนเปิดรับชาวต่างชาติมากที่สุดเมืองหนึ่งในอีสานเลยนะ มีคนมาตอบกลับบอกว่าเห็นด้วยแต่ว่าขอนแก่นรถติดเอาเรื่องถ้าคุณอยากได้ความสงบขยับออกมาโซนรอบนอกหน่อยน่าจะดีกว่าส่วนเรื่องหาแฟนขอนแก่นคือเมืองมหาวิทยาลัยคุณอาจจะได้เจอคนรุ่นใหม่เยอะแน่นอน อีกคนบอกว่าโคราชนะดีจริงๆนะแต่หน้าร้อนคือร้อนระอุมากถ้าเกิดคุณไม่ติดเรื่องนี้โคราชคือทางเลือกที่ลงตัวที่สุดระหว่างความเจริญกับวิถีชีวิตดั้งเดิม อีกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ค่อยมีใครเชียร์อุบลเลยเมืองนี้ slow life ของจริงนะอาหารอร่อยมากโดยเฉพาะก๋วยจั๊บยวนเอา ก๋วยจั๊บยวนในอุบล ค่าครองชีพนะถูกกว่าขอนแก่นกับโคราชแน่นอนเงินคุณจะเหลือเก็บอื้อเลยล่ะแถมอยู่ใกล้ลาวด้วยเพื่ออยากจะไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ อ่ะนี่แต่ละคนเขาก็เสนอกันไป เพื่อนๆคิดว่าที่ไหนดีถ้าจะให้เขามาอยู่หรือคิดว่าอย่ามาอยู่มากกันเลย <laughs> พอแล้วอะไรงี้ไหม อ่ะก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ